สวัสดีครับผมวันนี้นำเหรียญสามอาจารย์นะครับหลวงปู่แหวนนะครับผม วัดป่าสุทธาวาสนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับมาให้รับชมนะครับ เหรียญรุ่นสามอาจารย์นะครับผม ปี2520นะครับ วัดป่าสุทธาวาสนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ สามอาจารย์นะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็เป็นเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ น่าหามาบูชานะครับผม ก็พุทธคุณก็ เปี่ยมล้นนะครับผม แต่เหรียญนี้มีของกี้เยอะนะครับ ทุกท่านต้องระวังให้ดีนะครับผมเหรียญนี้เป็นเหรียญ สามอาจารย์นะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะมี หลวงปู่แหวนนะครับผม หลวงปู่มั่นนะครับผม แล้วก็หลวงปู่ฟั่นนะครับผมสามหลวงปู่นะครับสามเกจิดังนะครับผม ก็ หลวงปู่มั่นกับหลวงปู่ฟั่นก็ เป็น พระเกจิ ดัง สายภาคอีสานอยู่แล้วนะครับผม สำหรับหลวงปู่แหวนก็ เป็นพระเกจิดัง สายเหนือนะครับผม ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ก็วัดป่าสุทธาวาสครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผม แต่มีเกียนะครับผมมีเหรียญเกียนะครับ ถ้าทุกท่านได้พบเจอหรือจะเช่าหาต้องดูดีๆนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญกับผมเองนะครับแต่สภาพผ่านใช้นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่ผม เก็บบูชาอยู่นะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ รุ่นสามอาจารย์นะครับผมวัดป่าสุทธาวาสนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ปี2520นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมน่าเก็บบูชานะครับผม ก็ด้านหน้าก็ ท่านต้องจดจำให้ดีนะครับใบหน้าของ หลวงปู่แต่ละท่านนะครับผม ถ้าผิดเพี้ยนไปจากนี้ก็ ให้ท่านสันนิษฐานว่าเป็นเหรียญเกีนะครับผม นี่ครับผม มีหลวงปู่แหวนหลวงปู่มั่นแล้วก็หลวงปู่ฟั่นนะครับผมด้านหน้านะครับ เหรียญสามอาจารย์นะครับผม แต่มีเหรียญเกีนะครับ เหรียญที่ท่านได้ชมอยู่นี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ